สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศรีริต้า เจนเซ่นเปิดใจชีวิตจริงไม่ได้สวยหรูเหมือนเจ้าหญิงเรียกได้ว่าวันเวลาหมุนเวียนผ่านไปอย่างรวดเร็วใครเลยจะรู้ว่าดาราสาวฉายาเจ้าหญิงแห่งทุ่งลาเวนเดอร์ริต้า ศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดชเธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงไทยมานานพร้อมยังการันตีผลงานมากมายถึงความสามารถความสวยและความเก่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมาเธอถือเป็นดาราคนหนึ่งที่เหล่าบรรดาแฟนๆให้ความชื่นชมมาโดยตลอดทั้งในเรื่องการวางตัวดีเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีโดยเฉพาะความมีเสน่ห์และความสวยเพียบพร้อมรวมไปถึงเรื่องหัวใจในตอนนี้นั้นต้องบอกเลยว่าชีวิตของเธอช่าง perfect สุดๆจนทำให้สาวๆทั้งประเทศอดอิจฉาไม่ได้เลยทีเดียวล่าสุดริต้าได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการ Club Friday Show พร้อมเปิดเรื่องราวในชีวิตแบบทุกซอกทุกมุมแบบหมดเปลือกที่ใครๆคิดว่าริต้าชีวิตเหมือนเจ้าหญิงมีแต่ความสุขแต่ใครจะรู้ว่าชีวิตของเธอก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนกันและในเวลาที่ริต้ามีความรักเธอเป็นคนโรแมนติกมากๆทำทุกอย่างเพื่อคนรักได้เผยไม่เคยอกหักแต่เคยมีเสียใจกับความรักส่วนความรักระหว่างริต้ากับกรณรงค์เดชรับเคยคบกันตอนเด็กแต่เพราะเป็นข่าวจึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจเป็นพี่น้องกันพอมาคบกันอีกครั้งทั้งคู่ไม่อยากเป็นข่าวจึงทำให้ความรักครั้งนี้ต้องหลบซ่อนและกว่าจะปรับจูนเข้ากันได้ทะเลาะกันหนักจนไม่อยากเชื่อว่าจะหนักขนาดนี้ถามว่าเรารู้สึกแบบชีวิตฉันเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายไหมริต้าตอบว่าไม่ได้มีความเป็นเจ้าหญิงเลยมีความกวนๆด้วยซ้ำทุกคนมองริต้าต้องเป็นคนมีความสุขทุกวินาทีแน่เลยแต่จริงๆชีวิตที่ผ่านมามันมีความยากเย็นมันมีโมเมนต์ที่โหดเหลือเกินด้วยเหมือนกันจริงๆริต้าไม่ได้มีอะไรที่สวยหรู perfect หรือโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยถามว่ามีใครเคยทำให้ริต้าอกหักไหมเจ้าตัวตอบว่าไม่มีค่ะแต่ถามว่าเคยเสียใจกับความรักไหมเคยค่ะเวลาริต้ามีความรักแบบไหนสเปคหรือผู้ชายในฝันของริต้าเป็นแบบไหนเป็นคนโรแมนติกมากโรแมนติกที่สุดทำทุกอย่างเพื่อคนคนนั้นได้ส่วนมากคนที่ริต้าจะชื่นชอบมักจะเกิดจากการพบเจอเขาเข้ามาว้าวเรามีความคิดว่าเขาแบบมหัศจรรย์จังเลยถามว่ากับคุณกรณ์เองตอนนั้นเจอกันอย่างไรเจ้าตัวตอบว่าจริงๆเราเคยคบกันตอนเด็กๆค่ะแต่มันเป็นข่าวเร็วมากเลยค่ะเราเลยขอเป็นพี่น้องดีกว่าถามว่ากลับมาคุยกันใหม่รอบนี้กลัวเป็นข่าวอยู่หรือเปล่าต้องหลบซ่อนขนาดไหนเจ้าตัวตอบว่าไม่อยากเป็นข่าวรอบนี้เราต้องเก็บทุกอย่างเป็นความลับไปร้านอาหารอะไรเราก็ไปที่คนน้อยๆเที่ยวต่างจังหวัดเราก็ไปคนละไฟล์บ้างอะไรแบบนี้ค่ะเรามีความกังวลเราจะเข้ากับเขาได้ไหมเขาก็ดูไฮโซบินเครื่องบินส่วนตัวแล้วมีทะเลาะอะไรกันไหมในช่วงปรับตัว เจ้าตัวตอบว่ามีค่ะทะเลาะกันหนักมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทะเลาะกันแบบนี้ ส่วนความเป๊ะของเขาคือเราก็เป็นคนมีระเบียบระดับหนึ่งค่ะ แต่พอไปเจอเขาคือจบเลย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ